เย็น เย็น
โอ้ยว่าซั่น
เย็นฟัน
ดู
เย็นแค่ว
ที่ออกอะไรนะ
คือเหรอ
อืม สี่อ๋อสองสามสี่
ใช่เหรอ
อืม อืม สามสองโอ้ยตายหนึ่งสองสามกินเรียบ
หนึ่งสองสามมันได้ออกสองสามสี่
หนึ่งสองสาม
ใจลาย
เก็บเล็กผสมน้อย
มาตามบ่หน่อยเด็กเด้อหัน
โอ้ยน้อยเราเด้อแบบเนี้ย เมื่อกี้ก็เป็นปึกเมื่อกี้ก็เป็นปึก
เก็บเล็กผสมน้อยเสียเยอะไงตัวพระเอกมานะ
ก็ไปเอาคืนกับพระเอกคุณดู
ได้ค่าเสาเฮียนหรอบ่เจ๊นะเฮียนไฟใหม่เพิ่นว่า
เออ
น้ำท่วมก็ว่านักไฟใหม่ต่ออีกที แต่ได้ก็บ่ได้เนาะแทงได้ก็บ่ได้แต่ บ่แทงก็บ่ถือเลย อี
เต็มที่เลย เครียดแล้ว
ใจหายเลยติ
นะ
ใจหายเลยติ
ใจหายแล้ว
หมดแล้ว
เออ
ของพี่อยู่นี่
เออ
อยากไหม
สี่ไปสาม
สี่เวสาม เต็มเต็มแล้วกันเนี่ย
อย่ามาหลายเม็ดเด้อสามมาแล้ว ห้าสาม
ห้าสามเดียว
นี่ปถือจ้าเลย เหรียญสองเอียว โอ้บัญญัเบิ่นเอาได้เลยไม่เอาแล้วสันเจ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาซีมาใส่สาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อะไรนะ
แปดเก้าสิบ
โคตรเย็นมือ เย็นมือจังเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม หกใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ยังนะ
ห้าสาม
เจ็ด แปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่
ต้องถือ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เดี๋ยวไปเห็นพอดี
เรียบร้อย
เต้นดงมาเนี่ย ห้าสามเอียว
ห้าสามเดียวโอ้ถืออยู่คนเดียวนี่นะ
โอ้เมื่อกี้ผิดก็มีละ
<laughs> อืม
จะสู้ไปด้วยกัน
มีกี่ใบฮะนับผิดนับถูกตัวเดี๋ยวนี้
โอ้โหก็ดูท่านเดี๋ยวว่าเป็นหน่อยเลย
อืม
มันยัง
เสียงว่า คืออันนั้น เต็ม
ดูท่านเดี๋ยว
หกออกมาห้า ไป
พอแล้วเหรอ
อืม
เจ๊
เรียบร้อย
เต็มเต็ม
ขึ้นมา
โอ้ย
สี่สองเดียว
สามกับเอียวดอกหนักมาแล้ว
โอ้ ยหกออกมาห้าสายดีหกเม็ดเดียว
6 3 3
ได้หกสาม ไม่ได้เล่นหกสูงไง
ชอบมา4,000เหมือนเดิม
เอาดีตัวเนี่ยมีซ่อมเขาเนี่ย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
อือหือ
ทำไมไม่เอาไปสาม
อือหือ
จะได้กินดอกมัน
ก่อนจะมาสามเลยเหรอ
อืม
อืม ยิงเขียว
ชิว
เสียวฟันแทน
ไม่เห็นหักโพด
อันนี้ต่ำสองใช่ไหมของเรา นี่สองสาม ไป เปิดมาวันทูคอเร็ว
นั่น
4 3เอี่ยว
สามเอียวก็ถือ สามตาม
เปิ้ล ผิดคากเทดา
ต่ำเอียว10ใบ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
พอแล้วเสียวฟัน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เสียวฟันไหม อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ถ้าว่าเอาไปวางสามนี่ไม่ได้ยับกันหรอก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
20ไป เต็งสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาจะเอาสามสามเอียวซะหนึ่ง สามสองดอกได้ดอกเดียววะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เราอยากได้สามเอี่ยวอยู่ด้วยล่ะ
สามต่ำก็ได้ยังไง10ใบ
อืม
แม่นบ่
แม่น
ของเจ้าผู้เดียวติ
บอของคน10ใบ
โอ้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอี่ยวต่ำเอี่ยวสามเอี่ยว
อืมสามต่
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แล้วก็ 10ใบ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
<laughs> ไม่นับสวยๆแล้วเหรอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสาม
<laughs> นับไม่ลงแล้วเหรอเจ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
๊
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 3 4 5 6 7 8 9 30
กินเจเนี่ยเขาน่ะไม่ใช่เรากินเขาหลาย
ำ
เฮ้ย
มีแต่ให้เขาลุมเอาอยู่
ปอกเอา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 
สองลุมหนึ่งนะเนี่ย
สองลุมหนึ่งเคยได้ยินป่ะเพลงนะ
เพลงหยัง
เพลงสองลุมหนึ่ง
บ่ สองลุมหนึ่ง
เอาหาอีกสองดอกก่อนนะ
คือหมุนถวยค่ะแต่จิเพิ่นว่าเวียนหัวพุ่นนะ
ใจต่ำสอง
อืมสองไม่ได้ หกห้าเอี่ยว
นั่น หาเอียว
ป้า
ห้าเอียวเต็งห้า
หกสูง
ไม่น่าหยิบเลยเรา
หกห้า เราก็ว่ากวงจะเป็น652กับ653มาดักไว้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกห้าเอี่ยวซื้อ
เอาสนั่นก็เอาละ
ฉันก็เอาละ
เออ
ดีไม่เอาห้าเขาไปสามอีก
กินได้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาไปซ้ำหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หกสูง10 ใบ นี่หกสูงเอาไปเลย
ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20
จบไอ้ยังล่ะ
หกห้า
11 12 3 4 5 6 7 8 9 30
อีกสิบ
เต็งห้าบอกแล้วห้าลูกขยัน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20
อืม
ขอบคุณจ้า ใจดีใจดี
เอาไปก่อนเดี๋ยวเอากลับมา
ไม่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  ไม่หวานกันเด้อ
เออ
ยังไม่ได้คืนเลย
เมื่อบ่ได้ยังมันทันแจง เดี๋ยวมีคนปวดนำทาง
เล่นจนผัวจะไล่หนีแล้ว
ผัวมันบ่มีผัวกับเขาก็สิหายว่าถ้าบ่มีก็ค่าดีไป
อืม
น้องสะใภ้ป่วย คันผัวสิป้าก็บ่ว่า
อืม
เขาสิให้เลิกไผให้โลดบ่เลิก ผัวก็ยอมติ
ใจรักเนาะ ใจรักเนาะ
ไปยืมเขาตอนไหนเตะขากระต่ายเขา
บ่
เขาบอกว่าเขายอมเลิกเขาบ่ยอมเลิกไผ ที่ขากระต้อมล้อมก้นเขา
พูดเลยผัว
น้องคอย
อืมไม่เอาสามอ่ะ
ไม่เอาเหรอ
ทางเดียวกันสามก็มักอยู่ไม่ไหว
เอาเด้อเจ
เอาเลย
๊ สามสามเอียว
บ่มีแดดกินเดียบ
ในหูห้าสอง้เอี่ยวโว
โอ ย
หาใหม่เด้
้ย
หาใหม่เลย
สามเอียวออกสองเอียว เห็นบ่
ไม่ถูกเลยตัวนี้
กินก็กินโพด
เดียบ
เออ
ฮะ
กินเดียบกินเดียบ
เรียบก็สะกินโพด
เวลาฉันจ่าย
พูดอะไร
2,000อันปิวด้วยนั่นน่ะ
รู้ยัง
ยังไม่ถึงเวลา ใจสีขาดแล้วนะเจ๊
คือสาแต่
ก็ยังมา ใจสีขาดแล้ว
สาแต่
ตัวไหนดีนะ
กินเลย
บ่มีสับบ่ได้ซื้อมา บ่หมด
โห
นุ่มอยู่ตารางเลยคนสุดตารางให้เขา
อืม
โอ้จะมันเปิดแอร์มันออกไว้แน่ ห่วย เร็วเร็ว
เร็วเร็วรู้จักคำว่าเร็วเร็วไหมโอ้ย
แอร์มันออกค่ะ
อีปากมีเสียงเป็นใช่แล้ว
สองเหรอ อ๋อสาม
สามมาสอง
ไปไป นั่นน่ะเก็บตรงนั้นกับหลานดินั่นน่ะ
กันไกลไหม
อะไรเจ๊
เปิด
เปิด
เอาตัวใดดี สอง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 นั่น
สอง อุ้ยสองอีหลี
บอกแล้วตำเอียวกับแมน
สองสองสี่
โว้
สี่สองเอียว
อีกเท่าไหร่นะ20ใบบ่
20ใบจ้า
อย่าไปเอากรรไกรผมมาตัด เอามาผี
เขียวเซลอนเขียวแห้ง
มันสีเฮียสีเหือน
แซกใส่กันโหลดราคาซ้ำกันของผู้เดียวนี่แหละ
คือจะมา อืมของผู้เดียวพุ่นละอี
เอามาผี สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เป็นตาซังแท้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมันสีเฮีย
มาตันเอาขวดมาในบ่เฮียแล้วไปเอาขวดมา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สิบ
จะค่อยเสียงดัง เอ้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ดังปึ้งปึ้งดังนี่ เมื่อไหร่จะได้เลิกดูดขวดสักที
เก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอ็นเฮียนด่ากันบ่เดี๋ยวนี้60,000บ่เจ๊
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อะไรใจแล้ว อันนี้ทุน
40,000นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
จ้าไป
เก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 9 20
โอเค
โอ้ยเต็งสอง
<laughs> โอ้เต็งสองส
เอา แป๊บยังของเขาถิ่น
ีเต็งสองหันเดียว
คุณได้
ว่าจะเอาว่าจะเอา
ที่จะไปฟังเขาอยู่เจ้าไร
เอา อันหนู
หลอกเตี้ย
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า20เอาไว้อู้
ขอบคุณจ้า
ไปยังสิบ่ได้ บีบก้อนมันเขา
อันตูดไปตรงนู้นอะ ข้างล่างอะ ฟางก่อนเนี้ยขนนมค่ะ
เบิ่งนะกูสิปาพี่นี่ก่อน นี่สิโง่แท้
อืม
สามตำไป
เขาแข็งบ่
เข้าไป
เขาแข็งบ่
เอาเลยเปิด
เอาเลยเจ๊มาจ่ายเงินเจ๊
ไปดู สิได้เก็บเงินกิน
มาจ่ายตังค์
ไม่
โอ้ย
เนี่ย
เออ
เรียบร้อยที่จ้ะ
โอ้ตำเอียวบ่ใส่บ่มักตำเอียว เต็งตำคอหรอ
กินเดียบ
ตาย <laughs> อีกแล้วเหรอ
เต็มตามค ดอ
มือเดียวพร้อมเด้บ่ได้ติ่งไรเลย
เออเอาเจไม่ลงว่ะเหอะ
ทาแดง ทาแรงนะทาแรง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเรียบร้อย
ค่าแรง ต้องจ่ายสามนั่นนะนะ
ท่านนี้แล้ว15เอ้ว
คือหนังคือสาตายเถอะ
โอ้ย
เนาะ สาแท้ว่ะ มันอืดไปจ้ะ
พ้นเดี๋ยว
คือเดือก็แป๊บแป๊บเนาะ
ดกสิคู
นี่ ที่น้องก็บ่ทันเอา อย่าคนลงไปมันเด้อมันโหงเด้อ
ติดไว้หน่อยเผื่อมันเป็น
4 5 6แต่ว่าเต็งห้าไม่เต็งหก
เออเราจะเต็งหก กี่ใบ
10
เอาใส่หกใบเอา
โอ้15 15ไม่ให้ 10
เอา นับได้เกินไม่
อันนี้หก
เบื่อประตูของกับพ่อแห้ง
จ่ายเลย
หกสูงของพี่เหรอ
ใช่ เต็งเล่นอะไรมั่งอะเล่นนี้
นี่นี่ครับเต็งห้า
อันไหนหกสูงของใครของเขาไม่ใช่เหรอ
ของพี่นั่นแหละ
โอ
นั่น
้ เป็นไงห้าก็หายหกสาม หกสูงด้วยไปนะ
ได้4 5 6เฉย
อะไร
เอาจ่ายตังค์ด้วยเนาะ
จ่ายเงินแล้ว
โอ้ย ลุกตั้งแต่ประตูเหือนเสียงประตูเหือน
หกสาม
63แค่นี้เหรอ
แค่นี้ละ
แค่นั้นแล้ว
ห่วยบาสั้น
มันบ่แค่นั้นเด้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นี่เดี๋ยวนี้ไม่กินเนี่ยหกห้านี่
ไม่ใช่ ที่กินมาแล้วกินแค่นี้หรือนะ
เออกินแค่นั้นแหละ
หนึ่งสองสามสี่
ปวดเอว
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้า
อันนี้กี่ใบ
อะไร
โอเค
15 ใบจ้ะ
งั้น 10ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบโอ้
อื
ย
ม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
10 ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้ยบ่เต
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่อันนี้เต็งหก
กระดูกสิกู อะไร 4 5 6 ไปไหน
อันนี้หกสูง
หนึ่ง หกสูงตีหนึ่งสองสาม
หกเต็งหกจ่ายมาครบแล้ว
อันนี้4 5 6ใช่ไหมจ่ายแล้วเหรอ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ยัง
อ๋อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มือ
หกสามหกใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อะไรกาเลีย
คือคักถึงแน่นอน
เออ
เก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้า
เป็นหกห้าสามนี่ยิ่งจะพัก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้า
โอเคเข้าใจ
อ่า
ตาตาใช่ใช่
19 10บ่พอเลย เบิ่ง
เออ18 643บ่ออกจักเทีย
จ้า
ไป
บ่มีแห้งหรอวะ
เธอจะย่างงามเลยโยกขึ้นแล้วก็ไล่ลงมาซื่อๆ
นี่บ่ยากตานี่สิเอาเน้นๆตานี่ ตานี้สิเอาเน้นๆเด้อตานี้ มาให้ได้แล้ว สิเมียบานแล้ว
อืมไป
เปิดหน่อยสิพี่เปิดสุดท้ายอ่ะเปิดดิ เอาสวยๆนะ โอ้ย
หกเอียวเอียว้
โอ ย เรียบร้อยนะ
ถูกกระเต็งหก
ได้กินแต่หกนะ เอาไปที่หก เรียบร้
ตายตายตาย
อย
หนึ่งเก่าป่ะ
เออ เสียเวลา